ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของบอย ปกรณ์ พุทธศักราช 2551 ฝันหวานอายจูบตอนอาย รับบททุเรียน ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2552 ปายอินเลิฟ รับบทแมน ภาพยนตร์ ไฟรักอสูร รับบทแก้ว หัวใจสองภาค รับบทดล พุทธศักราช 2553 สามหัวใจ รับบทชาติชาย ธาราหิมาลัย รับบทวายุภักษ์ อดิศวร หรือลม ดวงใจอัคนี รับบทวายุภักษ์ อดิศวร หรือลม ปฐพีเล่ห์รัก รับบทวายุภักษ์ อดิศวร หรือลม วายุภักษ์มนตรา รับบทวายุภักษ์ อดิศวร หรือลม ชิงหมาเถิด รับบทแบงค์ ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2554 หลุดสี่หลุดตอน ร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด รับบทธาดา ภาพยนตร์ สบายดีวันวิวาห์ รับบทเชน ภาพยนตร์ แฟนคลับ รับบทหล่ม หนังดังสุดสัปดาห์ ตัดห่างปล่อยวัด ตอนที่สอง เกินจะเห็น รับบทภู รอยมาร รับบทอุปมา หรือมาร์ค สามหนุ่มเนื้อทอง รับบทวัชระ หรือวัด พุทธศักราช 2555 แววมยุรา รับบทสยุมภู ทศพล หรือจักร ตะวันฉายในม่านเมฆ รับบทนพธี หรือเมฆ เซียมซีป่วนรักฉึกฉึก รับบทชายหนังดังสุดสัปดาห์ พุทธศักราช 2556 พรพรหมอลเวง รับบทนายแพทย์ปฐวี ภควัฒน์ หรือวี มายาตะวัน รับบทสารวัตรหิรัญ มนจันทรา รับบทสารวัตรหิรัญ ฟ้ากระจ่างดาว รับบทสารวัตรหิรัญ ฟัดจังโตะ รับบทก๊อฟ ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2557 ในสวนขวัญ รับบทตริน หรือต้นไม้ พุทธศักราช 2558 แก้วตาหวานใจ รับบทอนิล วโรดม หรือช้าง จุดนัดพบ รับบทช้าง รับเชิญ เลือดมังกรตอนกระทิง รับบทอาหลง เลือดมังกรตอนหงส์ รับบทอาหลง นางร้ายที่รัก รับบทนทีสิงหฤทธิ์ ไฟล้างไฟ รับบทนรุตเดชาเลิศรัตน์ พุทธศักราช 2559 จำเนียร วิเวียนโตมร รับบทจำเนียร ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2560 กามเทพหรรษา รับบททิมพิชยธร ข้ามสีทันดร รับบทธนาธร รับเชิญ สายลับจับแอป รับบทพาที พุทธศักราช 2561 มาตุภูมิแห่งหัวใจ รับบทพันตรีเตชัต เบเนดิกต์ วสุธรไพศาล หรือเบน มนตราลายหงส์ รับบทพันตรีเตชัต เบเนดิกต์ วสุธรไพศาล หรือเบน รับเชิญ ลมไพรผูกรัก รับบทพันตรีเตชัต เบเนดิกต์ วสุธรไพศาล หรือเบน รับเชิญ เส้นสนกลรัก รับบทพันตรีเตชัต เบเนดิกต์ วสุธรไพศาล หรือเบน รับเชิญ ใต้ปีกปักษา รับบทพันตรีเตชัต เบเนดิกต์ วสุธรไพศาล หรือเบน รับเชิญ รักแท้แพ้แรงดึงดูด รับบทเซน ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2562 เพลิงนาคา รับบทเทียนนาคพิทักษ์ เพลิงรักเพลิงแค้น รับบทอัมพุ พุทธศักราช 2564 บาปอยุติธรรม รับบทชิตตะวัน พิษณุเวช พุทธศักราช 2565 สายลับลิปกลอส รับบทธีรพัฒน์ อนันตธนาการ หรือที พุทธศักราช 2567 มือปราบมหาอุด รับบทเจ๋งบูรพา รับเชิญ พรชีวัน รับบทเจ้าของร้านกาแฟ รับเชิญ